รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย WA Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ การเคหะแห่งชาติเพื่อคนทั้งมวล โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
เป็นทูตอารยสถาปัตย์
PTT Station เติมเต็มทุกความสุข
วัยเยาวชน ส่ง
กระทรวงวัฒนธรรม
สังคมด้วยอุดมการณ์ของ
สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ รวมพลังไทยช่วยไทยรวมสุดยอดสินค้านวัตกรรมการออกแบบและการท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงวัยผู้ป่วยพักฟื้นผู้พิการและครอบครัวในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 วันที่ 10-13 กุมภาพันธ์นี้ที่ฮ101 ไบเทคบางนา องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีโดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีประกาศความพร้อมในการปรับปรุงและพัฒนาสถานที่แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดปทุมธานีให้มีอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design พร้อมเตรียมนำสินค้าของดีเด่นดังจังหวัดปทุมธานีเข้าร่วมจัดแสดงภายในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5
เรื่องอารยสถาปัตย์เนี่ยมันถึงเวลานะ ผมเองเนี่ยผมได้คุยหลายๆภาคส่วนที่มาประชุมร่วมกันเนี่ย นะแม้แต่โครงการของเราต่อไปเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหารือกันเราจะมีรถไฟฟ้านะครับเพื่อแก้ปัญหารถติดที่ในปทุมธานีตอนนี้เยอะถ้ามีรถไฟฟ้าเนี่ยทางขึ้นต้องมีลิฟต์ขึ้นลงสำหรับคนพิการแล้วทุกภาคส่วนในปทุมธานีเนี่ยก็ต้องไปจัดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับพี่น้องประชาชนที่พิการแล้วผมมองไปถึงนี้นะผมได้คุยกับท่านประธานอุตสาหกรรมกฎหมายจ้างงานอันเนี้ย
เสริมการจ้างงานคนพิการ
ผมเอาเข้าที่ประชุมของประธานอุตสาหกรรมเลยเพราะว่าที่ปทุมเนี่ยมันมีอะไรรู้ไหมที่มากกว่าคนอื่นมันมีนิคมอุตสาหกรรม2นิคม บางกะดี
ครับ
กับนวนครอันนี้คือหลายๆสิ่งที่ปทุม
อืมครับ
จังหวัดอื่นไม่มีเพราะนั้นเราก็ได้คุยกันแล้วนะฮะตามโรงงานต่างขอให้รับคนพิการให้เป็นไปตามกฎหมาย
For everyone.
In the place where dreams have begun.
ขอเชิญทุกภาคส่วนนะต่อจากนี้ไปคำว่าอารยสถาปัตย์เนี่ยนะขอให้คำนึงถึงเพื่อมา อำนวยความสะดวกให้พี่น้องที่พิการนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งอยากจะเชิญชวนให้ไปร่วมงาน 10-13 กุมภาพันธ์ที่ศูนย์ไบเทคบางนาเพื่อชมกิจกรรมต่างๆมีการออกบูธต่างๆมีการรับบริจาคต่างๆนะผมขอยืนยันนะผมไปร่วมแน่นอนครับ
In the place where dreams have begun.
อีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยวชั้นนำของเมืองไทยในระดับนานาชาติ นั่นก็คือหัวหินถิ่นมนต์ขลัง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยคุณนพพรวุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ก็ได้ประกาศปรับปรุงพัฒนาอารยสถาปัตย์เมืองหัวหิน ให้พร้อมรองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล พร้อมเข้าร่วมออกบูธแนะนำแหล่งท่องเที่ยว Friendly Design เมืองหัวหิน และร่วมเปิดตัวเมืองหัวหินในฐานะ1ใน 20 จังหวัดนำร่องของไทยในการขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
ครับก็วันนี้มีการประชุมกันแล้วนะครับ แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของทุกภาคส่วนแล้ว ทุกส่วนภาคส่วนนั้นเข้าใจ แล้วก็ยินดีให้ความร่วมมือกับทางเทศบาล เพื่อที่จะทำให้เมืองหัวหินนั้นให้เป็นเมืองต้นแบบแห่งการรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกจากทุกเพศทุกวัย บอกทุกพื้นที่ของเมืองหัวหินนั้น ก็จะแบ่งแยกเป็นสิ่งที่ดำเนินการไปแล้วนั้น จะต้องปรับปรุงให้รับสำหรับทุกคนได้ และสิ่งที่กำลังก่อสร้างใหม่ทั้งภาครัฐภาคเอกชนนั้นก็จะให้ความร่วมมือกันที่จะทำให้รับนักท่องเที่ยวสำหรับทุกคนได้ นั่นก็หมายถึงว่าทั้งผู้พิการนะครับผู้ที่สูงอายุก็จะเข้าถึงโดยการเข้าถึงนั้นจะต้องช่วยเหลือตัวเองได้ อย่างแท้จริง 100% นะครับ นั่นคือเป้าหมายของพวกเราทุกคน ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมชมนะครับ งานที่ไบเทคบางนานะครับ จัดงาน Friendly Design นะครับของท่านกฤษณะจัดขึ้นในครั้งที่ 5 ในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ทุกคนนั้นทราบข่าวแล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนได้เข้าถึงในการที่จะทำให้เป็นเมืองอารยสถาปัตย์ของทุกคนทั่วประเทศครับ
นี่แหละครับเทศบาลเมืองหัวหินเข้าร่วมขับเคลื่อนงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 พบกันวันที่ 10-13 กุมภาพันธ์นี้ที่ฮ101ไบเทคบางนาครับ
หัวหิน ประจวบคีรีขันธ์ เมืองอารยสถาปัตย์ เมืองท่องเที่ยว เพื่อคนทั้งมวล เฮ้
Here in Thailand, the land of the free.
ร่วมกันเดินหน้าสู่วิถีปกติใหม่ในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 สะดวกปลอดภัย รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล วันที่ 10-13 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ฮ101 ไบเทคบางนา
Be left behind. Here comes the light that'll shine our way.
ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย WA Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ การเคหะแห่งชาติเพื่อคนทั้งมวล
เป็นทูตอารยสถาปัตย์
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
เจิดจรัสในวัยเยาวชน
PTT Station เติมเต็มทุกความสุข
ส่งเสริมสร้างสรรค์สังคม ด้วยอุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่
กระทรวงวัฒนธรรม สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ รวมพลังไทยช่วยไทยรวมสุดยอดสินค้านวัตกรรมการออกแบบและการท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงวัยผู้ป่วยพักฟื้นผู้พิการและครอบครัวในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 วันที่ 10-13 กุมภาพันธ์นี้ที่ฮ101 ไบเทคบางนา
คืออารยสถาปัตย์ปัดไม่ติดขัดไปได้ทุกคน ทั่วโลกจะมาชื่นชม
มาร่วมกันส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียมในสังคมช่วยกันพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขสะดวกปลอดภัยรองรับสังคมผู้สูงวัยและการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพของผู้พิการและผู้สูงอายุในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เข้าร่วมสนับสนุนการจัดงานอย่างต่อเนื่องเพื่อร่วมกันพัฒนาศักยภาพความสามารถและบทบาทของคนพิการในสังคมไทยเปลี่ยนภาระให้กลายเป็นพลังร่วมกันสร้างสรรค์สังคมและประเทศชาติตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอีกต่อไปครับ
สำหรับอารยสถาปัตย์นะคะทันในฐานะที่เป็นคนพิการทางการเคลื่อนไหวคนหนึ่งนะคะ ก็อยากบอกค่ะว่าอารยสถาปัตย์เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่สถานที่มีอารยสถาปัตย์เนี่ยนั่นหมายถึงว่าคนพิการก็สามารถเดินทางได้สะดวกมากยิ่งขึ้น สามารถเข้าถึงสิทธิเข้าถึงโอกาสต่างๆนะคะ ของสังคมได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะทันก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรภาครัฐ หรือว่าภาคเอกชนนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่านค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะเข้ามาจับมือหรือว่ามาร่วมมือกันมากขึ้นค่ะ ในเรื่องของการทำอารยสถาปัตย์นะคะ เพราะไม่เพียงแต่โอกาสที่คนพิการจะได้รับนะคะ นั่นหมายถึงโอกาสที่คนในสังคมอื่น ๆ ที่อาจจะมีโอกาสได้ใช้อารยสถาปัตย์เหล่านั้น ได้เข้าถึงและสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ค่ะสำหรับงาน Thailand Friendly Design Expo นะคะ ที่จะจัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ มีกิจกรรมพิเศษด้วยค่ะ เพราะว่าในงานนะคะจะมีกิจกรรมเป็นการโดดร่มล่อนนะคะ ให้คนพิการเนี่ยสามารถเล่นกีฬาชนิดนี้ได้ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นกีฬาที่หายากมากๆเลยนะคะ ในประเทศไทยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาได้ผลิตนวัตกรรมค่ะ ที่ทำให้คนพิการที่นั่งวีลแชร์เนี่ยสามารถโดดร่มล่อนหรือเล่นกิจกรรมนี้ได้เป็นอย่างดีเลยละค่ะ คือจะบอกเลยค่ะว่าสนุกมากๆ และที่สำคัญคือมันไม่ได้ยากและก็ก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองได้มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนพิการท่านใดนะคะ ที่ยังสนใจในการออกมาใช้ชีวิตอยู่นะคะ หรือว่าอยากจะทำกิจกรรมใหม่ๆ ที่ทุกคนอยากทำทันแนะนำเลยค่ะ Paragliding นะคะสำหรับคนพิการท่านใดที่มีความสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมงานและมาพบกับกิจกรรมดีๆ แบบนี้ได้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับงาน Thailand Friendly Design Expo นะคะ ในปีนี้ที่จะจัดขึ้นที่ไบเทคบางนานะคะ ก็อยากบอกเลยค่ะว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้ทุกฝ่ายนะคะ ได้มาเจอกันมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ Friendly Design Expo เนี่ยจะได้มีการรวบรวมนะคะอารยสถาปัตย์ที่อาจจะได้เริ่มต้นแล้ว ที่สำคัญเนี่ยในอนาคตอะค่ะก็ได้มีโอกาสที่จะให้คนอื่น ๆ หรือว่าภาคส่วนอื่นๆเนี่ยได้เข้ามาจับมือกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเป็นการเปิดโอกาสค่ะ ให้คนพิการนะคะ ได้มีโอกาสมาชมค่ะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย Friendly Design ไม่ได้มีจำกัดแค่ในกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะ แต่ได้กระจายไปทุกภาคส่วนหรือทุกภูมิภาคในประเทศไทยเลยละค่ะ
สำหรับในส่วนงานเรื่องอารยสถาปัตย์ถือได้ว่าเป็นงานหลักสำคัญงานหนึ่งของการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพคนพิการเลยนะคะ เราจะเห็นว่าคนพิการเนี่ยเฉพาะที่จดทะเบียนเนี่ย2,100,000 คน แล้วสังคมไทยตอนนี้กำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์หรือว่าสถานที่สิ่งต่างๆเนี่ยจะต้องเอื้ออำนวยให้กับคนกลุ่มใหญ่กลุ่มนี้ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยเราก็มีนโยบายแล้วก็มีกิจกรรมในการส่งเสริมเพื่อที่จะให้เกิดสิ่งเหล่านี้ ซึ่งเราจะต้องทำให้คนพิการแล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะได้ให้ความสำคัญกับการทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในสังคมไทย วันนี้ท่านอาจจะยังไม่ได้ใช้ แต่ วันหน้าท่านจะได้ใช้จากสิ่งที่ท่านได้คิดทำในวันนี้ค่ะ
จะเรียก Friendly Design สบายสไตล์ไทยแลนด์ทุกถิ่นทุกทิศทั่วแดน เป็นแฟนอารยสถาปัตย์
Here in Thailand, the land of the free.
ร่วมกันเดินหน้าสู่วิถีปกติใหม่ในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 สะดวกปลอดภัย รองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล วันที่ 10-13 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ฮ101ไบเทคบางนา
Be left behind. Here comes the light that'll shine our way.
ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย WA Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ การเคหะแห่งชาติเพื่อคนทั้งมวล
เป็นทูตอารยสถาปัตย์
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
เจิดจรัสในวัยเยาวชน
PTT Station เติมเต็มทุกความสุข
ส่งเสริมสร้างสรรค์สังคม ด้วยอุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่
กระทรวงวัฒนธรรม สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ รวมพลังไทยช่วยไทยรวมสุดยอดสินค้านวัตกรรมการออกแบบและการท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงวัยผู้ป่วยพักฟื้นผู้พิการและครอบครัวในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 วันที่ 10-13 กุมภาพันธ์นี้ที่ฮ101ไบเทคบางนา มาพบกับการรวมพลังครั้งประวัติศาสตร์เพื่อการขับเคลื่อนและพัฒนาอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 ในรูปแบบ Expo วิถีปกติใหม่วันที่ 10-13 กุมภาพันธ์นี้ทั้งแบบออนไลน์และออนไซต์ที่ฮ101ไบเทคบางนาซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ถือเป็นการรวมพลังเครือข่ายคนพิการทั้ง 7 ประเภทจาก 7 สมาคมหลักของประเทศอันได้แก่สมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย สมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย สมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย สมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย สมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย และสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิต ซึ่งทั้ง 7 สมาคมนี้ตลอดจนเครือข่ายคนพิการจากทั่วประเทศ จะได้เข้าร่วมงานจัดแสดงสินค้า และผลิตภัณฑ์จากฝีมือคนพิการประเภทต่างๆ เพื่อให้ทุกท่านที่ได้มาเที่ยวชมงาน จะได้เลือกชมและเลือกช็อปกันได้อย่างเต็มอิ่มจุใจครับ
สำหรับคนหูหนวกและคนหูดีนะครับ หรือผู้หญิงที่มีการตั้งครรภ์นะครับ หรือว่าคนพิการที่ต้องใช้วีลแชร์ หรือว่าผู้สูงอายุหรือบุคคลต่างๆนะครับ มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับเรื่องการอยู่ร่วมกันนะครับ ซึ่งคนหูหนวกเนี่ยส่วนมากเลยนะครับ ก็ต้องการการสื่อสารนะครับ มีความคิดนะครับที่อยากจะเปลี่ยนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการใช้ภาษามือหรือการใช้ closed caption นะครับ หรือว่ามีสัญญาณไฟนะครับ ส่งสัญญาณอย่างเงี้ย ตัวอย่างเช่น อย่างสมมติในการที่จะไปเที่ยวนะครับ ก็จะมีแผนที่นะครับ คอยเล่าหรือคอยบอกต่างๆ เนี่ยผมก็อยากจะให้มีภาษามือนะครับที่เป็น QR code นะครับ แล้วก็จะได้อธิบายให้คนหูหนวกนะครับ ได้เห็นภาพชัดเจนเกี่ยวกับสถานที่หรือสถานที่ทางประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับ วันที่ 10-13 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็จะมี การแสดงศักยภาพนะครับ ของคนตาบอด ของคนพิการทางด้านร่างกาย หรือพิการประเภทอื่นๆ มากมายเลยครับในงานนี้ ซึ่งผมก็คิดว่าการที่เราไปเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับ งานแสดงสินค้าในครั้งนี้นะครับ เผื่อวันข้างหน้านะครับ ทุกคนอาจจะมีโอกาสนะครับ ที่อาจจะเปลี่ยนเป็นคนพิการก็ได้ คล้ายว่าครั้งนี้นะครับ เป็นการที่ได้ความรู้นะครับ วิถีชีวิตใหม่ อย่างเช่นอาจจะเปิดบริษัทใหม่นะครับ เปิดบริษัทนะครับ ซึ่งคิดการออกแบบเป็น Friendly Design สำหรับคนทุกประเภทนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนไปเข้าร่วมงานนี้นะครับ
อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่นะครับทางสมาคมและตัวผมเนี่ยเรียกร้องมาอยู่ตลอด ถ้าประเทศไทยเรานะครับมีอารยสถาปัตย์ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้เนี่ยจะทำให้คนพิการนะครับจะไม่พิการ เพราะว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยถ้ามันดีขึ้น คนพิการสามารถไปไหนมาไหนได้โดยสะดวก ไม่ว่าจะเป็นฟุตบาท ท้องถนนที่เรียบไม่มีขรุขระเดินทางสะดวก พอไปขึ้นรถเมล์นะครับก็มีรถเมล์ชานต่ำถ้าเกิดประเทศเราเป็นแบบนี้ทุกอย่างไม่มีอุปสรรค คนพิการก็จะไม่พิการครับ อันนี้ถือว่าเป็นความสำคัญของอารยสถาปัตย์ครับที่ทุกคนควรคำนึงถึงครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับให้ไปร่วมงานนะครับ ซึ่งจัดมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายปีเนี่ยถือว่าเป็นการจุดประกายนะครับ ให้สังคมได้รับทราบว่าอารยสถาปัตย์เป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยนะครับเขาจะวัดกันจากอารยสถาปัตย์ตรงนี้แหละนะครับ ว่าคนของเขาเนี่ยเข้าถึงได้อย่างไร นั้นอย่าลืมไปเที่ยวงานนะครับที่ไบเทคนะครับ 10-13 กุมภานี้เราไปเจอกันนะครับเรามีสิ่งดีๆอยู่ในงานมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการการแสดงความสามารถของคนพิการเสวนาที่ดีๆนะครับซึ่งเราจะนำแนวคิดต่างๆเหล่านี้มาสร้างสรรค์รวมถึงได้ซื้อสินค้าของคนพิการนะครับที่ผลิตนะสนับสนุนการทำงานของคนพิการเพื่อที่จะได้ให้เขาได้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขต่อไปครับ
ขอขอบคุณกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ได้ร่วมสนับสนุนการจัดงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 Thailand Friendly Design Expo 2022 งาน Expo วิถีปกติใหม่ทุกท่านที่มาร่วมออกบูธจะต้องฉีดวัคซีนให้ครบอย่างน้อย 2 เข็มและตรวจ ATK ล่วงหน้าภายใน 72 ชั่วโมงก่อนเข้างานส่วนท่านที่มาเที่ยวชมงานต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในงานรักษาระยะห่างล้างมือบ่อยๆตามกติกาสากลเพื่อความสะอาดและปลอดภัยของทุกคนที่มาออกบูธและมาเที่ยวชมงานกันนะครับ
จะเรียก Friendly Design สบายสไตล์ไทยแลนด์ทุกถิ่นทุกทิศทั่วแดน เป็นแฟนอารยสถาปัตย์
ร่วมส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคมโดย WA Care ห่วงใยเคียงข้างคุณ การเคหะแห่งชาติเพื่อคนทั้งมวล
เป็นทูตอารยสถาปัตย์
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
เจิดจรัสในวัยเยาวชน
PTT Station เติมเต็มทุกความสุข
ส่งเสริมสร้างสรรค์สังคม ด้วยอุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่
กระทรวงวัฒนธรรม สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชน ไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้ รวมพลังไทยช่วยไทยรวมสุดยอดสินค้านวัตกรรมการออกแบบและการท่องเที่ยวสำหรับผู้สูงวัยผู้ป่วยพักฟื้นผู้พิการและครอบครัวในงาน Thailand Friendly Design Expo 2022 มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ 5 วันที่ 10-13 กุมภาพันธ์นี้ที่ฮ101 ไบเทคบางนา สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ TCEB ได้เล็งเห็นความสำคัญของอุตสาหกรรมไมซ์ในประเทศไทยที่มีความแข็งแกร่งด้านอัตลักษณ์เฉพาะตัวในแต่ละพื้นที่ซึ่งล้วนโดดเด่นด้านวัฒนธรรมประเพณีและศิลปะและเล็งเห็นโอกาสในการพัฒนาต่อยอดและสนับสนุนต่อจากโครงการไมซ์เซเว่นทีมและไมซ์ชุมชนจึงเกิดเป็นกิจกรรมการสร้างสรรค์เส้นทางใหม่ภายใต้โครงการไม้สร้างสรรค์รวมพลังชุมชนทั่วไทย โดยเมื่อไม่นานมานี้ทีเซปจึงได้จัดกิจกรรมไม้สร้างสรรค์รวมพลังชุมชนทั่วไทยที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นหนึ่งใน 8 จังหวัดตัวอย่างของเส้นทางท่องเที่ยวที่ตอบโจทย์การท่องเที่ยว วิถีไมซ์ครับ ศิลปินดาวค้างฟ้า รุ่นใหญ่ไฟกระพริบด็อกเตอร์ดาวใจไพจิตรในวัย 67 กะรัตกำลังกระอักจากพิษเศรษฐกิจยุคโควิดจริงหรือไม่ ถึงขั้นต้องตัดใจประกาศขายคฤหาสน์หลังงาม พร้อมโรงละครโอเปร่าเฮาส์มูลค่ากว่า 200 ล้านบาท เพราะเหตุใดต้องไปถามเจ้าของเสียงเพลงอมตะทำไมถึงทำกับฉันได้ท่านนี้ครับ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ผลกระทบจากโรคระบาดโควิดเนี่ยนะคะ มันเต็มเต็มอยู่แล้วค่ะโอเปร่าเฮาส์ของดาวใจรวมทั้งวงดนตรีดาวค้างฟ้า สปา รีสอร์ทปิดตัวหมดเลย2 ปีแล้ว พอมองดูแล้วเนี่ยอนาคตยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเลยนะคะ นักร้องศิลปินลำบากกันทุกแขนงเลยค่ะ ไม่ใช่เฉพาะดาวใจไพจิตรนะคะ ท่านคะน่าสงสารมากค่ะ ดาวค้างฟ้าไม่มีงานเลย2 ปีกว่าแล้ว แต่โชคดีไม่มีใครเป็นโควิดเลย รักษาตัวค่ะ แต่ไม่ค่อยจะมีกิน <laughs>
ฉันทำผิดอะไรไป เธอจึงได้แกล้งกระทำให้ฉันชอกช้ำ
ท่านผู้ชมคะ ที่ฉันถืออยู่ในภาพใหญ่นี้คือภาพ ผลงานของวงตรีดาวค้างฟ้านะคะ ซึ่งมีทุกอย่างมีทั้งมีลำวงด้วยนะคะ เห็นไหมคะสาวสาวงามของเราใส่สีส้มด้านแถวหน้า แล้วก็มีศิลปินแห่งชาติผลงานที่เราเคยแสดงกันที่นี่ ณ วันนี้งานเราไม่มี เพราะว่าสถานการณ์ยังไม่เอื้ออำนวย แต่ว่าวันหนึ่งก็ต้องเปิดขึ้นมาใหม่วงยังอยู่ และที่เราเคยแสดงกันที่นี่นะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็ประกอบด้วยการแสดงของศิลปินแห่งชาติสลับสับเปลี่ยนมา10 กว่าปีดังในภาพที่เห็นนี้นะคะ ดาวใจโอเปร่าเฮาส์นี่ก็เป็นตำนานหน้าหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้นะคะ ถึงแม้ว่าณบัดนี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนมือ อาจจะเปลี่ยนผู้บริหารเข้ามาช่วยกันทำกับเรา หรือจะซื้อไปเลยอะไรก็ได้นะคะ ดาวใจไพจิตรก็ขอเชิญชวนให้เห็นภาพภายใน นะคะ เรามีโอเปร่าเฮาส์ที่สมบูรณ์แบบจุคนได้500 กว่าคนนะคะ สะอาดสะอ้านกว้างขวางเย็นฉ่ำนะคะ ห้องน้ำห้องท่า perfect ทุกอย่างไม่มีคำว่าเก่าดิฉันดูแลอย่างดี
โกรธเคืองใครแล้วยายเธอไม่แก้แค้นนั้นคืนแก่เขา ย เธอกลับเอาแค้นมาระบายให้ฉันรักกรรม
การขายโอเปร่าเฮาส์ขายสปาแล้วขายรีสอร์ทเนี่ยประกาศขายนะคะกราบเรียนนะคะท่านที่สนใจพื้นที่แถบพระโขนงซึ่งเจริญมากใกล้ทุกอย่างห้างสรรพสินค้ารถไฟฟ้าอะไรเป็นกลางเมืองอะนะคะอยู่ที่สุขุมวิท 71 เนี่ยนะคะสามารถที่จะติดต่อกับดาวใจไพจิตรได้นะคะถ้าสนใจอยากจะเป็นเจ้าของที่แถวนี้แต่ถ้าท่านสนใจจะซื้อแบ่งหรือจะเหมาหมดเหมาเจ้าของไปช่วยดูแลด้วยก็ได้ซื้อที่แถมเจ้าของไปช่วยดูแลบ้านเป็นแม่บ้านให้ได้หมดนะคะเรื่องของราคาท่านถามขายเท่าไหร่แล้วเนี่ยคงจะแพงน่าดูไม่แพงอย่างที่คิดค่ะราคาคุยกันได้ขอให้เจอเพื่อนบ้านดีๆหรือคนดีๆมารับไว้นะคะอยากให้คนดีมารับไว้ถ้าสนใจอยากซื้อที่ตรงนี้ติดต่อสอบถามเข้ามาตามหมายเลขโทรศัพท์ข้างหน้าจอนี้นะคะ 062-364-2445 ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆที่ คุณกฤษณะได้ให้โอกาสดิฉันมาคุยเรื่องขายบ้านนะคะเพราะว่าถ้าเราจะขายของแล้วเราไม่ออกสื่อใครเขาจะรู้ล่ะคะอยากได้นะคะคุยกันได้ราคาทุกเงื่อนไขค่ะยินดีค่ะ ยามพบความเศร้ารีบกลับบ้านเราจะเปลมปรีดา เพราะบ้านมีรัก น้ำใจอภัยกรุณา คอยเราอยู่ทุกเวลา ในชายคาเขตบ้านของเรา
นี่แหละครับท่านใดที่อยากเป็นเจ้าของคฤหาสน์หลังงามพร้อมธุรกิจโรงแรมสปาและโรงละครโอเปร่าเฮาส์ซึ่งเปรียบเสมือนตำนานชีวิตดาวใจไพจิตรก็ต้องติดต่อสอบถามดร.ดาวใจได้โดยตรงเลยนะครับ
เมตตาเธอเห็นว่าเธอเคยถูกรักชอกใจแหลกลาน จึงได้สงสารรับพยาบาลหัวใจ จากดวงใจ เอากายอุ่นคอยปรนเปรอด้วยรักเสมอ ฉันยอมให้เพื่อเธอทุกอย่าง ทำไมถึงทำกับฉันได้ พลาดวงใจแม่ผู้หญิงที่สุดรัก